ที่นี่เจดีย์ควนธงนะครับก็ถือว่าเป็นโบราณสถานสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ของพระยายมราชหรือว่าปั้นสุขุมซึ่งเป็นเจ้าเมืองถือว่าเป็นเจ้าเมือง สงขลานะครับมณฑลนครศรีธรรมราชสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เจดีย์แห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำซึ่งเป็นเจดีย์ทรงเดียวกับเจดีย์นครศรีธรรมราชนะครับมีฐานกว้างประมาณห้าเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับประมาณแปดเมตรความสูงสิบสองเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นโบราณสถานนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถจะชมวิวนะครับสามร้อยหกสิบองศาอำเภอนาทวีอำเภอจะนะและก็บรรยากาศที่นี่นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีทะเลหมอกที่สวยงามนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่บ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการท่องเที่ยวชุมชนนะครับนอกจากที่เราจะมี ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แล้วนะครับก็จะมีวัดขวด กับ ติดตำบลแคนะครับอยู่ใกล้นะครับประมาณไม่ถึงกิโลเมตรและก็เราสามารถจะไปเขาน้ำค้างที่อำเภอนาทวีไปบ่อน้ำพุร้อนที่โครงและก็สะบ้าย้อย แหล่งท่องเที่ยวพูดถึงนะครับวันนี้เราไม่ต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะครับเราสามารถเที่ยวที่บ้านเราที่จะนะเรามี ควนธงนะครับที่ นาทวีเรามีควนหลวนฮิวที่สะท้อน ที่สะบ้าย้อยเรามีควนเจดี ที่คูหาที่บาโหยและก็ที่เทพาเรามี เขาเรียกว่าควนเจดีเหมือนกันนะครับที่ตำบลลำไพรก็ถือว่าวันนี้นะครับพื้นที่จังหวัดสงขลาพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเราจะมีหลากหลายครับที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทะเลมีนามีเขาและก็ โบราณสถานมากมายวันนี้นะครับวิกฤตในเรื่องของโควิดวิกฤตราคายางนะครับก็จะทำให้พื้นที่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะพื้นที่สี่อำเภอนะครับจะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อยซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกยางพารานะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่จะสามารถพลิกฟื้นได้ก็คือการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้จังหวัดสงขลานอกจากอำเภอเมืองนอกจากหาดใหญ่ที่เราขาย รูปแบบการบริการนะครับหรือว่าการท่องเที่ยววันนี้นะครับสี่อำเภอพร้อม ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นนะครับการท่องเที่ยวของพวกเราก็จะเป็นการเสริมรายได้ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นขาย ผลไม้พืชผลทางการเกษตรและก็สามารถจะต้อนรับนักท่องเที่ยวในการบริการได้นะครับก็ในนามของ ชาวสงขลานะครับวันนี้เรามีจุดชมวิว นอกจากควนคานหลาวซึ่งอยู่ติดกับ ใกล้กับอำเภอหาดใหญ่ขยับมานิดเดียวครับมาที่อำเภอจะนะนะครับรอยต่อกับอำเภอนาทวีจุดนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นะครับที่เราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าพี่น้องจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องชาวสงขลาหรือว่าพี่น้องจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่นี่มีความพร้อมทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยเรื่องของถนนในเรื่องของ สภาพแวดล้อมทั้งหมดนะครับเหมาะเหมาะที่ พวกเราชาวสงขลาเองนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปเที่ยวที่อื่นนะครับ มาเที่ยวบ้านเราก่อนนะครับ ที่เจดีย์ควนธงตำบลน้ำขาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา